พาคุณผู้ชมไปติดตามผลการแข่งขันยุทธวิธี UAE SWAT Challenge 2023 นะคะ จัดขึ้นที่เมืองดูไบค่ะ ของทีม SWAT Royal Thai Police ซึ่งติดอันดับ Top 5 ในการแข่งขันระดับหน่วยปฏิบัติการพิเศษโลก และขอเชิญชวนชาวไทย ร่วมกันส่งกำลังใจเชียร์ทีมตำรวจไทยในการแข่งขันวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ พลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้กล่าวชื่นชมทีมสวาท Royal Thai Police ซึ่งเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันทางยุทธวิธี UAE SWAT Challenge 2023 ณ เมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2566 โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็น 5 สถานการณ์ด้วยกันนะคะ ได้แก่การช่วยเหลือตัวประกัน การโจมตี การกู้ภัย หอคอย และสิ่งกีดขวาง โดยทีมที่ใช้เวลาน้อยที่สุด และไม่ละเมิดกฎการแข่งขันก็จะเป็นทีมผู้ชนะค่ะ ส่วนการแข่งขัน 4 วันที่ผ่านมานะคะ ทีมของไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเป็นลำดับที่ 5 จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 55 ทีม กว่า 25 ประเทศทั่วโลก ทั้งนี้ในปี 2565 ที่ผ่านมา ทีมสวาท Royal Thai Police ได้คะแนนในลำดับที่ 9 จาก 34 ทีมทั่วโลกค่ะ สำหรับชุดปฏิบัติการพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีการพัฒนาทางยุทธวิธีอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งด้านร่างกายจิตใจอาวุธ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ มีความเข้มแข็งแล้วก็มีขวัญกำลังใจที่ดีในการแข่งขันครั้งนี้ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเทคนิค ยุทธวิธี กับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างประเทศ ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะคะ ร่วมส่งแรงใจเชียร์ทีมตำรวจไทยในการแข่งขันวันนี้ลำดับการแข่งขันที่ 52 ซึ่งวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันค่ะ